สำหรับคนที่อยากมีหน้าท้องที่แบนราบ ลดพุง ลดไขมันหน้าท้องในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ และท่าหนึ่งที่เห็นผลนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นท่า plank นะครับ ก็คือท่าแบบนี้นะครับ ผมจะทำด้วยกันอยู่สี่ท่านะครับ มี Full plank นะครับ มี Elbow plank มี Raise leg แล้วก็จะเป็นท่า Side plank นะครับ โดยผมจะทำท่าละหนึ่งนาทีนะครับ
แล้วมาดูหลังว่ามีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มแรกที่ท่า Full plank นะครับ Full plank ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือวางมือผมก็จะวางมือให้ กว้างกว่าหัวไหล่นะครับ เพราะผมเน้นเล่นที่หน้าอกนะครับ โอเค แล้วก็หนึ่งนาทีนะครับ ให้ขนานนะครับ ให้ตัวขนานไม่งอไม่ตูดโด่งนะครับ ก็คือพยายามเกร็งนะครับ มันจะได้เกร็งในส่วนของต้นขานะครับ หน้าท้องนะครับ แล้วก็ตัว ตรงนี้นะครับ แขนนะครับ หน้ามองตรงนะครับ ทำท่าละหนึ่งนาทีนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนท่าเป็นท่าที่สองนะครับ เป็น Elbow plank นะครับ ท่าแรกตัวนี้เขาเรียก Full plank นะครับ พยายามเกร็งไว้นะครับ ตอนนี้ผมจับเวลาอยู่นะครับ โอเค พอครบหนึ่งนาทีเราก็จะเปลี่ยนเป็น Elbow plank นะครับ วางแบบนี้นะครับ หนึ่งนาทีเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มมียุงนะครับ มียุงหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้มันจะมากวนหรือเปล่า Elbow plank นี่ถือว่าค่อนข้างเกร็งเกร็งเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะ ตัวท้องนะครับ หน้าท้อง ต่อไปจะเป็นท่าที่หนักที่สุดนะครับ ที่ผมคิดว่านะครับสำหรับตัวเองนะครับ ก็คือ Raise leg นะครับ ท่านี้ก็จะทำหนึ่งนาทีนะครับ เหลืออีกสิบวิ โอเค เมื่อครบหนึ่งนาทีแล้วเราจะทำท่าต่อไปนะครับ Raise leg อ้าว นาฬิกาจับเวลาดับ แย่ละ อ่ะ กลับมาได้ ท่านี้ค่อนข้างหนักนะครับ เพราะขาข้างนึงมันจะรับน้ำหนัก ของขาที่ยกขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็สลับข้างนะครับ แย่ละ iPhone มันดับ เลยไม่เห็นเวลานะครับ หนึ่งนาทีเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น Side plank นะครับ เดี๋ยวนะครับนาฬิกามันดับ Side plank ถือว่าเบาเบากว่าสองท่าที่ผ่านมานะครับ เหมือนเป็นการพักระหว่างท่าได้เหมือนกันนะครับ ลำตัวตรงนะครับ เกร็งไว้นะครับ น้ำหนักจะไปลงที่ปลายเท้านะครับ แล้วก็ข้อศอกนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ กับสี่ท่านะครับ เราก็จะวนมาที่ Full plank นะครับ Full plank ก็เช่นเดียวกันนะครับทำหนึ่งนาที แต่ใครจะทำครึ่งนาทีก็ได้นะครับ ใหม่ๆอาจจะไม่ต้องทำนานนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นว่าหลังจากทำแล้วอ่ะ หน้าท้องจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ครบแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับ มันจะเบากว่าท่าออกกำลังกายอื่นๆนะครับ ไม่เสี่ยงบาดเจ็บมากด้วย โอเค ครบแล้วนะครับกับท่า plank นะครับ เมื่อกี้ผมทำท่า plank ไปทั้งหมด แปดนาทีนะครับกับสี่ท่านะครับโดยจะท่าที่สามเนี่ยจะสลับเท้านะครับซ้ายและขวานะครับ ส่วนท่าที่สี่เนี่ย Side plank นะครับผม ไม่ได้สลับข้างนะครับแต่ถ้าใครจะสลับข้างก็ได้นะครับ ก่อนที่จะวนกลับมาท่าที่หนึ่งใหม่แล้วก็ท่าที่สองนะครับ รวมกันเมื่อกี้ใช้เวลาไปราวแปดนาทีนะครับ เพราะว่ามันจะเกินหนึ่งนาทีทุกท่านะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ วินะครับ เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงของหน้าท้องกันนะครับ จะเห็นว่า ตรงนี้มันมีการเกร็งแล้วมันจะบุ๋มลง ผมผมไม่แน่ใจว่า ตรงนั้นเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะบุ๋มลงตลอดเวลานะครับ และแข็งด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เพราะเรา เราเกร็งอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นเวลาประมาณแปดนาทีด้วยกันนะครับ ฉะนั้นเหมือนร่างกายมันจะจดจำในส่วนของการเกร็งไว้อยู่นะครับ แบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งการออกกำลังกายทำให้อ่า ประสาทในการรับกลิ่นของผมอ่า ดีขึ้นขึ้นด้วยนะครับ เคยบอกว่าผมเป็นคนจมูกไม่ได้กลิ่นนะครับ แต่หลังจากออกกำลังกายนะยิ่งถ้าออกกำลังกายหนักๆนะโดยเฉพาะท่ากระโดดตบนะครับทำให้ ประสาทในการรับกลิ่นดีขึ้นนะครับ คือได้กลิ่นที่รุนแรงขึ้นนะครับ โอเค วันนี้ทำไป สองท่าให้ดูนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ท่า plank ถ้าคุณอยากมีหน้าท้องที่แบนราบนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน